วันนี้มาทำ sandwich เสียบไม้กันดีกว่านะคะ นอกจากทานง่ายแล้วยังอร่อยด้วยค่ะ วัตถุดิบก็หาง่ายๆใกล้ๆตัวนี่แหละค่ะ ใครอยากจะใช้เป็นไส้อื่นก็ได้นะคะ วันนี้ที่แอดมินใช้นี้ก็จะเป็นไส้กรอกโล ส่วนตัวที่จะเป็นหั่นเป็นชิ้นเนี่ยก็จะเป็นไข่ต้มบาโลน่าแล้วก็เบคอนค่ะ ก่อนอื่นก็มาลวกตัวไส้ก่อน อันไหนทอดได้อย่างเช่นเบคอนก็ทอดสักนิดนึงนะคะ ทีนี้ตัวไส้กรอกเราจะนำมาม้วนกับขนมปัง ขนมปังก็มาบี้ให้เขาแบนก่อน ทาเนยมายองเนสบางๆ ไม่ต้องทาเยอะนะคะ เพราะว่าการเสียบไม้เนี่ยถ้าเกิดว่าเนยหรือมายองเนสเยอะเนี่ยเดี๋ยวมันจะปริ้นออกมาแล้วมันก็จะดูไม่สวยแล้วมันก็ดูแบบเหมือนกับว่าชุ่มฉ่ำไปหน่อยนะคะ นอกจากว่าเดี๋ยวเราจะบอกเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในการดัดแปลงตัวนี้เนี่ยให้ไปเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งมันจะเป็นไอเดียที่สร้างสรรค์แล้วน่ากินมากเลยค่ะ อันนี้เราจะมาพูดถึงการทำตัวขนมปังหั่นแล้วนะคะ ก็ใช้เป็นไข่ต้มค่ะ ยีให้ละเอียด ใส่ตัวงาขาวหน่อย แล้วก็ตามด้วยผงออริกาโน ถ้าใครจะใส่พริกไทยก็ได้นะคะ แล้วเราก็มาเตรียมขนมปังสไลด์ขอบออกหน่อยนะคะ ทาเนยก็ถ้าสี่แผ่นก็ทาสักสามค่ะ เพราะว่าเรามีเบคอนเนี่ย เบคอนมันออกเค็มนิดนึง เราก็ไม่ต้องทาเนยให้มันเยอะนะคะ แล้วจากนั้นก็ทามายองเนสบางๆอีกเหมือนกัน ทีนี้ไส้ค่ะ ไส้นี่คือต้องเกลี่ยให้ทั่วเลยนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็พยายามทำให้เขาบางเท่ากันหมดค่ะ จะหลดขอบเลยนะคะ เวลาหั่นออกมาเนี่ยในแต่ละชิ้นไส้จะได้เสมอเสมอกันนะคะ ส่วนตัวผักก็เหมือนกันค่ะ ผักก็แล้วแต่ชอบนะคะ ว่าอยากได้เป็นผักอะไรนะคะ ในนี้ก็จะเป็นเอ่อเน้นสีสันหน่อยค่ะ ให้มีตัวสีม่วงมาตัดนะคะ แล้วเราก็สลับด้วยมายองเนสในระหว่างชั้นค่ะ เพื่อให้เกาะติดกันนะคะ ส่วนตัวผักเขียวนะคะ ก็วางแล้วก็เกลี่ยให้ทั่วๆทั่วๆเลยนะคะ ทีนี้เราก็ จัดการปิดค่ะ ปิดแล้วก็จับเขาหน่อยนะคะ คือแบบตกแต่งให้เขาแบบเนียนๆกริบๆ เท่าที่มันจะเป็นไปได้นะคะ หลังจากนั้นก็ทำชั้นต่อไปค่ะ ชั้นต่อไปของเราวันนี้ก็จะเป็นตัวบาโลน่าค่ะ แล้วเราก็ปิดแล้วก็กลับหน้าขึ้นมานะคะ เพื่อให้ไข่เนี่ยมันอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วไส้สองไส้เนี่ยขนาบ นะคะ ทีนี้เราก็มาทามายองเนสอีกเหมือนกันนะคะ อันนี้เราจะใส่เป็นเบคอน เบคอนเราใส่ซอสนิดนึง ซอสเราก็ทาบางๆ ควบคู่กับมายองเนสนะคะ แล้วเราก็วางเบคอนลงไป ใครจะใช้เป็นเบคอนกรอบก็ได้นะคะ แล้วเราก็มาหั่น คือในในคลิปนี้หั่นเป็นเก้าชิ้นนะคะ จริงๆคือหั่นได้เล็กมากกว่านี้ แต่ว่าเก้าชิ้นนี้ก็คือดูพอเหมาะแล้วค่ะ กับไม้ที่เสียบนะคะ ก็ค่อยๆหั่นเขานะคะ เป็นสี่เหลี่ยม หั่นไปก็จับไป หั่นไปก็จับไปนะคะ ให้เขาแบบว่าเสมอกันมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ ถ้าเรามีเวลามากหน่อยก็จับให้มันสวยหน่อย ถ้าเกิดเวลาน้อยหน่อยก็จับเอาพอที่มันจะอยู่ทรงได้นะคะ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการเสียบไม้แล้วค่ะ เสียบไม้เนี่ยผักที่เราจะใช้นะคะ ก็จะเป็น สับปะรดก็ได้ แตงกวาก็ได้นะคะ หัวหอมก็ได้ พริกหยวกก็ได้ คืออันนี้สามารถดัดแปลงเป็นบาร์บีคิวได้เลยนะคะ ซอสบาร์บีคิวเนี่ยแอดมินเคยทำไปหลายๆคลิปลองไปดูได้เลยนะคะ ตัวนั้นเนี่ยนำไปเคี่ยวให้ร้อนนะคะ ทีนี้พอเราเสียบไม้เนี่ยแล้วแต่เราชอบว่าเราจะเสียบอันไหนก่อนหลังนะคะ แล้วก็สลับด้วยผัก เราก็เอาซอสที่เราเคี่ยวเนี่ยมาทาทาทาให้ทั่วแล้วก็ปิ้งปิ้งไปทาไปปิ้งไปทาไปนะคะ รับรองได้เลยค่ะว่าอร่อยมากๆ แล้วเป็นไอเดียที่ดีด้วย เพราะว่าส่วนใหญ่คือก็จะเห็นเป็นบาร์บีคิวทั่วไปหมูอะไรประมาณนี้แต่ว่าถ้าเป็น sandwich แบบเสียบไม้เป็นบาร์บีคิวเนี่ยก็ยังไม่เคยเห็นนะคะ ถ้ายังไงถ้าเกิดใครทำก็จะได้เป็นไอเดียที่ดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นจุดสนใจไม่เหมือนใครแปลกใหม่และที่สำคัญคืออร่อยมากค่ะ เพราะว่าตัวไส้ก็อร่อยหนำซ้ำตัวซอสที่เราเคี่ยวมาทาก็ยังอร่อยอีกนะคะ พอเราทาเสร็จปิ้งเสร็จเราก็อาจจะโรยงานิดนึงก็ได้ค่ะ ให้มันมีความโดดเด่นขึ้นมา สำคัญนะคะ ตัวนี้ทานคู่กับผักเนี่ยคือจะอร่อยมากถ้าเป็นบาร์บีคิวนะคะ แต่อย่างเงี้ยมันก็ถือกับเหมือนกับว่าแกล้มไปด้วยอะค่ะ อาจจะไม่มีซอสแต่มันก็โอเคอร่อยในแบบสไตล์ sandwich แบบว่ารสชาติแบบโอเค นุ่มๆนวลๆไม่ได้เข้มข้นอะไรมากมายอะนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งนะคะนำมาฝากกัน ถ้าใครชอบเคล็ดลับชอบไอเดียดีๆนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกัน หรือถ้าใครมีปัญหาอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะ มาถามได้เลยค่ะ แอดมินยินดีตอบหมดนะคะ